สวัสดีพี่น้องจ๋านะคะ พาเข้าครัวคือเก่าคือเดิม แม่บ้านแม่เรือนของเรานะคะ ทุกคนค่ะนะ พาเข้าครัว โอ้ เช็ดโทรศัพท์ก่อนพี่น้อง หน้าจอโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งจ้า อะไรนะ ทิชชู่อยู่ไหนเอ่ย อ๋อ ทิชชู่อยู่นี่ทุกคน ทิชชู่อยู่นี่ ย่างไปย่างมาบ่เห็นทิชชู่ เช็ดหน้าจอโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ มาเข้าครัว สาวน้อยอยากกินข้าว สิมาเวฟให้เพิ่นเนาะ ข้าวผัดกะเพราเพิ่นนะคะ มาเวฟให้เพิ่นก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เช็ดจะเกลือก่อน ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เอี่ยมขึ้นมาทันทีเลยนะคะ เอี่ยมขึ้นมาทันที โอ้โห โทรศัพท์เครื่องนี้ก็ได้ ว่าสิตั้งกล้องนำนะคะทุกคน เครื่องนี้ก็ได้เนาะ นะคะ อ่ะ ติบข้าวเฮาไว้นี่ ทีนี้ก็สิมา เอามาม่า เอาอันผัดกะเพราใส่ไมโครเวฟเพิ่นก่อน ซื้อมาแต่เซเว่น ข้าวกล่องนะคะ ข้าวกล่องไมโครเวฟ อันนี้เป็นข้าวอะไรเนาะ ข้าวผัดกะเพราหมูนะคะทุกคนค่ะ นี่นะคะ แซ่บๆ คือเก่าคือเดิมเพิ่นน่ะ อันนี้ก็มักกินรสจัดจ้านเนาะ น้อยๆ เข้าเวฟเลยนะคะ มักกินรสจัดจ้านพี่น้องจ๋า มักกินคือผู้ใหญ่ คันบ่เผ็ดก็บ่ค่อยอยากปานใด เอา 3 นาทีเลยนะคะทุกคน 3 นาทีเลยเนาะ ทีนี้ก็สิมาล้างถ้วยล้างชามตามระเบียบแม่บ้านแม่เรือนคลิปนี้ก็ได้นะคะ ถ้วยล้างชามตามระบงระเบียบ คือเก่าคือเดิม กรรไกรไว้ก่อนนะคะ กรรไกรไว้ก่อน ล้างแก้ว ครัวเฮาก็จะประมาณนี้นะคะ อ่ะ สไลด์เบิดแล้วขวดน้อย ล้างแก้ว ล้างแก้ว มื้อนี้ก็แดดดีดี เหมาะกับการซักผ้าซักแพรนะคะ ทุกคนค่ะ มื้อนี้ แต่เมื่อวานนี้ซักไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ เมื่อวานนี้ซักไปแล้ว โอเค แห้งเบิดแล้วล่ะ ซักเมื่อวานนี้ก็แห้งแล้วล่ะพี่น้องค่ะ ว่าสิไปซื้อบักม่วงพี่น้อง บักม่วงดิบก็บ่มีเนาะ หาซื้อบักม่วงดิบอยู่ก็บ่มีพี่น้องจ้า หามากินกับส้มหน่อยก็บ่มี
นี่นะคะทุกคนค่ะ แดดพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เนาะ มื้อนี้แดดแฮง เหมาะกับการซักผ้าซักแพรคือเก่าคือเดิมนะคะ คันแดดแบบ
ไปเบิ่งมะม่วงสุกนะคะ มะม่วงสุก มะม่วงสุก มากินกับข้าวก็ได้ตัว มะม่วงสุกบ้านเฮา หวานๆ ป้าเดือนก็มักกินหวานๆ โอ้ สิเอาอันฟอยล์ขัด ฟอยล์ขัดแก้ว ฟอยล์ขัดแก้ว เพราะว่าคราบนมติดเนาะ คราบนมมันติดพี่น้อง ติดแก้ว ใส่ฟอยล์ เพราะว่าสาวเดือนเวฟนมเมื่อเช้า เวฟนมจืดนะคะ นี่ก็จะได้เช็ด เช็ดอันทำความสะอาดจักหน่อยเนาะ เปียกพี่น้อง เปียก เปียก เรียบร้อยนะคะทุกคนค่ะ ค่ะ เรียบร้อยทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็ได้เนาะ ก็สิมากวาดห้องกวาดหอจักหน่อยเด้อพี่น้องนะคะ กวาดห้องกวาดหอจักหน่อย กวาดทำความสะอาด เศษอาหารนะคะ เศษอาหารเฮานั่นแหละพี่น้อง เวลาเฮ็ดครัวแล้วเศษอาหาร มดดำน้อยนะคะ มดดำตัวน้อยๆ เอาเรียบร้อยเลยเด้อคุณนายสายสมร เรียบร้อยแล้วเด้อลูก เรียบร้อยพี่น้องจ๋า กวาดเรียบร้อยแล้วก็ข้าวน้อยๆ เขาก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างข้าวลงก่อน เศษอาหารในอ่างพี่น้อง อ้าว ผู้ใดมาเปิดอันนี้ไว้บัดนี้ หอมเจียว น้อยๆ เด้นี่ มดพี่น้องจ๋า มด น้อยๆ แท้ๆ ล่ะพี่น้องเอ้ย อ่ะ เรียบร้อยแล้ว ผัดกะเพราเพิ่นนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะ ก็แซ่บอยู่ แซ่บปานหยัง ใส่จานให้เพิ่น ใส่จานเลย บุ๊บ สุดยอด แต่เผ็ดเนาะ
เอามา เดี๋ยวจะกิน
อ่ะ ไป
ว้าว
ว้าว ไปถือดีๆ ลูก ไป ค่อยๆ ถือไปนะคะ ค่อยๆ ถือค่ะ เช็ดก็บ่ได้ละมดเนาะ มดขึ้นนะคะ มดขึ้น มดขึ้น อันนี้แนวต้มอันอีหยังเพิ่นเนาะ อันนี้นะ แนวต้มกาแฟเพิ่นบ่ น้ำอันนี้ก็เปียกดีๆ น้ำอันนี้ก็ได้ ต้องซับต้องเช็ดออกตลอดเลย เวลาล้างถ้วยล้างชามอะ เวลานั้นก็เฮ็ดเปิดน้ำแห้งกระเด็นกระดอนใส่โลด เช็ดตลอดพี่น้อง เพราะว่ามัน เวลามันขังแล้วมันก็จะมีกลิ่นนะ ธรรมดานะ เฮาบ่ซับออกซับหยังมันจะมีกลิ่น มันเป็นกลิ่นอาหารนะทุกคน กลิ่นอาหาร กลิ่นขยะ เศษอาหารเฮานี่แหละ อ่ะ เรียบร้อยค่ะจ้ะ นี่จ้ะ เรียบร้อยนะคะทุกคนค่ะ วันนี้สาวเดือนลาพี่และน้องไปก่อนนะคะ พบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ รับชมคลิปนะคะ สวัสดีจ้า